สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาดูออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาใน GrabFood แต่ลูกค้ามารับเองที่ร้านนะคะ ก็ออเดอร์ก็จะมีความแตกต่างตรงที่ว่าปกติออเดอร์ใช่ไหมคะ แต่ละออเดอร์ก็จะขึ้นว่า จี เอฟ ตามด้วยเลข สาม ตัวเนาะ แต่ถ้าเป็นออเดอร์ที่มารับเองที่ร้านค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะขึ้นหมายเลขออเดอร์ จี เอฟ ห้าแปดแปด ที เขียนว่ารับที่ร้าน พอเราเข้ามาดูในออเดอร์นะคะ ก็จะมีแต่ชื่อลูกค้าขึ้นค่ะ ออเดอร์นี้ก็คือลูกค้ากำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ก็จะขึ้นศูนย์นาที ลูกค้าสั่งสองอย่างนะคะ ลูกค้าบอกว่าออเดอร์นี้ได้ส่วนลดจาก GrabFood เยอะค่ะ และได้ราคาถูกกว่ามาซื้อเองหน้าร้านค่ะ ลูกค้าก็เลยสั่งใน GrabFood เมื่อลูกค้ามารับอาหารไปแล้วนะคะ ออเดอร์ของเรานะคะ ก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่ช่องประวัติค่ะ
และในระบบก็จะขึ้นว่า จี เอฟ ห้าแปดแปด ที รับที่ร้าน เสร็จสมบูรณ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปด นาทีค่ะ แล้วก็มียอดราคาของออเดอร์นั้นค่ะ
ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าความแตกต่างระหว่างออเดอร์ที่ลูกค้ามารับเองที่ร้านกับออเดอร์ที่มีไรเดอร์มานะคะ ก็จะมีการระบุชัดเจนเลยค่ะว่ามารับที่ร้านแบบนี้ค่ะ เพื่อความไม่งงและก็สับสนนะคะ เวลามีออเดอร์เข้ามาดูให้ดีๆนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้มีคำถามหรือข้อสงสัยยังไงนะคะ สามารถสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ